ดูดวงชาวราศีกุม ดวงช้างกินเสือ ดวงแปลกแต่ได้ใจ ดวงนี้ธรรมดาซะที่ไหน ด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษา ดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์รวยโชค แล้วผมท่านจะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน ชะตาชีวิตพลิกเปลี่ยนแปรผัน ครับผมท่านจะเจริญรุ่งเรืองนะครับผมจากร้ายกลายเป็นดี ด้วยบุญกุศลวาสนาแบบนี้ตกตำแหน่งพระราชาแห่งถ้วย ท่านจะได้รับถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตา ดวงชะตาพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดดดวงสุขสมสมหวังดังใจหมาย ครับผมโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาถึงเวลาข่าวบุญกุศลวาสนาสิ่งที่ใช่ ท่านจะได้รับโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็ม ถึงเวลาข่าวบุญกุศลวาสนาของท่านแล้วจะเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใดพลิกเปลี่ยนแปรผันเพราะฉะนั้นโอกาสทองโอกาสดีโอกาสมีโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาจะเข้ามาจัดหนักจัดเต็ม นะครับถึงเวลาข่าวบุญกุศลวาสนาของท่านแล้ว ชาวราศีกุมนะครับโชคชะตาอำนาจบุญบารมีวาสนาของท่านจัดหนักจัดเต็มนะครับรับฟังดูดวงต่อกันยาวๆ ท้ายคลิป มีเพลงเพราะๆให้ท่านฟัง รับฟังกันเพลงเพราะๆนะครับเป็นกำลังใจให้กับชาวราศีกุม
ดวงชะตาราศีกุมประจำเดือน ในเดือนที่กำลังจะมาถึงนี้ชาวราศีกุมจะพบกับช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลงและโอกาสใหม่ๆ ที่น่าตื่นเต้น เนื่องจากดาวเสาร์ซึ่งเป็นดาวแห่งความมั่นคงเคลื่อนเข้าสู่ตำแหน่งที่เป็นมงคลส่งผลให้การวางแผนระยะยาวของคุณเริ่มเห็นผลเป็นรูปธรรม ด้านการงานและอาชีพ เดือนนี้จะเป็นช่วงที่การงานของชาวราศีกุมมีความโดดเด่นเป็นพิเศษ โดยเฉพาะในช่วงสัปดาห์แรกของเดือนคุณจะได้รับโอกาสในการแสดงความสามารถอย่างเต็มที่ผู้ที่ทำงานประจำจะได้รับความไว้วางใจจากผู้บังคับบัญชาให้รับผิดชอบโครงการสำคัญ ซึ่งอาจนำไปสู่การเลื่อนตำแหน่งหรือการปรับเงินเดือนในอนาคตอันใกล้ สำหรับผู้ที่ประกอบธุรกิจส่วนตัวจะพบกับโอกาสในการขยายกิจการหรือเริ่มต้นธุรกิจใหม่ ที่น่าสนใจการเจรจาต่อรองทางธุรกิจ จะประสบความสำเร็จ โดยเฉพาะในช่วงกลางเดือนควรใช้โอกาสนี้ในการสร้างเครือข่าย และพันธมิตรทางธุรกิจ เพราะจะเป็นประโยชน์ในระยะยาว ด้านการเงินและการลงทุน ในแง่ของการเงินเดือนนี้จะเป็นช่วงที่ต้องระมัดระวังการใช้จ่ายเป็นพิเศษ แม้ว่าจะมีรายได้เข้ามาอย่างต่อเนื่องแต่ก็มีรายจ่ายที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นได้ โดยเฉพาะในช่วงกลางเดือนควรวางแผนการเงินอย่างรอบคอบและสำรองเงินไว้สำหรับเหตุฉุกเฉิน การลงทุนในช่วงนี้ควรเน้นความมั่นคงและความปลอดภัยเป็นหลักไม่ควรเสี่ยงกับการลงทุน ที่มีความผันผวนสูง หากกำลังพิจารณาการลงทุนใหม่ ควรศึกษาข้อมูลให้ละเอียด และปรึกษาผู้เชี่ยวชาญก่อนตัดสินใจ ด้านการค้าขายและธุรกิจ สำหรับผู้ที่ทำธุรกิจค้าขายจะพบว่ายอดขายมีแนวโน้มเติบโตอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะในช่วงปลายเดือนสินค้าที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีการศึกษาหรือการพัฒนาตนเองจะได้รับความสนใจเป็นพิเศษ ควรใช้โอกาสนี้ในการปรับปรุงกลยุทธ์การตลาดและขยายช่องทางการจัดจำหน่าย การทำการตลาดออนไลน์จะได้ผลดีเป็นพิเศษ ในเดือนนี้ ควรให้ความสำคัญกับการสร้างความสัมพันธ์กับลูกค้าผ่านช่องทางดิจิทัล และอาจพิจารณาการจัดโปรโมชั่นพิเศษเพื่อกระตุ้นยอดขาย สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น ในช่วงเดือนนี้คุณจะพบกับการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญในชีวิต โดยเฉพาะในด้านความสัมพันธ์และการทำงานอาจมีโอกาสได้ร่วมงานกับพันธมิตรใหม่ๆ ที่จะนำไปสู่การพัฒนาทางธุรกิจที่น่าสนใจ การเดินทางในเดือนนี้อาจมีความสำคัญต่อความก้าวหน้าในอาชีพ โดยเฉพาะการเดินทางที่เกี่ยวข้องกับการทำธุรกิจ หรือการเรียนรู้ควรเตรียมตัวให้พร้อมสำหรับโอกาสที่จะเข้ามา คำแนะนำพิเศษ หนึ่ง ควรให้ความสำคัญกับการพัฒนาทักษะใหม่ๆ โดยเฉพาะด้านเทคโนโลยีและการสื่อสาร สอง ระมัดระวังเรื่องการตัดสินใจที่เกี่ยวข้องกับการเงินในช่วงกลางเดือน สาม เน้นการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับเพื่อนร่วมงานและพันธมิตรทางธุรกิจ สี่ ใช้เวลาในการวางแผนและทบทวนเป้าหมายระยะยาว ช่วงเวลาที่เป็นมงคล สัปดาห์ที่ดีที่สุดของเดือนคือสัปดาห์ที่สองและสัปดาห์สุดท้าย เหมาะสำหรับการเริ่มต้นโครงการใหม่ หรือการทำข้อตกลงทางธุรกิจวันที่เหมาะสมสำหรับการติดต่อเจรจาคือวันอังคารและวันพฤหัสบดี สิ่งที่ควรระวัง ในช่วงกลางเดือนอาจมีอุปสรรคหรือความขัดแย้งเล็กๆน้อยๆเกิดขึ้นได้ควรใช้สติ และความรอบคอบ ในการจัดการปัญหาหลีกเลี่ยงการตัดสินใจสำคัญในช่วงวันที่ สิบห้าถึงสิบเจ็ด ของเดือน โอกาสที่จะเข้ามา เดือนนี้จะมีโอกาสที่น่าสนใจเข้ามาหลายด้าน โดยเฉพาะในแง่ของการพัฒนาอาชีพ และการเรียนรู้ควรเปิดใจรับสิ่งใหม่ๆ และพร้อมที่จะปรับตัวกับการเปลี่ยนแปลงอาจมีข่าวดีเกี่ยวกับการเงิน หรือการงานในช่วงปลายเดือน ด้านสุขภาพและความเป็นอยู่ แม้ว่าจะเป็นช่วงที่มีงานหนักแต่ไม่ควรละเลยการดูแลสุขภาพ ควรจัดสรรเวลาสำหรับการพักผ่อนและออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอการรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ และการนอนหลับ ให้เพียงพอจะช่วยเสริมสร้างพลังงานที่จำเป็นสำหรับการทำงานหนัก สรุป เดือนจะเป็นช่วงเวลาที่เต็มไปด้วยโอกาสและความท้าทายสำหรับชาวราศีกุมการวางแผนที่ดี และการเตรียมพร้อมรับมือกับการเปลี่ยนแปลง จะเป็นกุญแจสำคัญสู่ความสำเร็จควรใช้จุดแข็งของคุณในด้านความคิดสร้างสรรค์และการมองการไกลให้เป็นประโยชน์และอย่าลืมรักษาสมดุลระหว่างการทำงานและการพักผ่อน เพื่อให้สามารถก้าวไปสู่เป้าหมายได้อย่างมั่นคงและยั่งยืน ในเดือนแห่งการเริ่มต้นปีใหม่นี้ชาวราศีกุมจะพบกับพลังงานที่สดใส และความเปลี่ยนแปลงที่น่าตื่นเต้น เมื่อดาวพฤหัสบดีโคจรผ่านตำแหน่งที่สำคัญในดวงชะตาส่งผลให้คุณมีเสน่ห์เป็นพิเศษ และมีโอกาสพบเจอกับสิ่งใหม่ๆในชีวิต สำหรับชาวกุมที่มีคู่ ความสัมพันธ์ของคุณในเดือนนี้จะอยู่ในช่วงที่ต้องปรับความเข้าใจกันมากขึ้นดาวอังคารที่โคจรผ่านตำแหน่งความสัมพันธ์ อาจทำให้เกิดความขัดแย้งเล็กๆน้อยๆกับคู่ครองแต่ไม่ต้องกังวลมากนักเพราะสิ่งเหล่านี้จะช่วยให้คุณทั้งคู่เข้าใจกันดียิ่งขึ้นช่วงกลางเดือน จะเป็นเวลาที่ดีในการวางแผนอนาคตร่วมกันอาจมีการพูดคุยเรื่องการลงทุนการซื้อทรัพย์สินหรือการวางแผนครอบครัว คู่รักที่ผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากมาด้วยกันจะพบว่าความสัมพันธ์แน่นแฟ้นขึ้นความเข้าใจที่มีต่อกัน จะลึกซึ้งมากขึ้นแนะนำให้หาเวลาทำ กิจกรรมร่วมกันอาจเป็นการท่องเที่ยวสั้นๆในช่วงสุดสัปดาห์หรือเรียนรู้งานอดิเรกใหม่ๆด้วยกันสิ่งเหล่านี้จะช่วยเติมเต็มความสัมพันธ์ให้สดใสยิ่งขึ้น สำหรับชาวกลุ่มที่โสด ดวงความรักของคุณในเดือนนี้ถือว่าโดดเด่นมาก ด้วยอิทธิพลของดาวศุกร์ที่โคจรผ่านตำแหน่งเสน่ห์ในดวงชะตาทำให้คุณมีเสน่ห์ดึงดูดผู้คนได้ง่าย โดยเฉพาะในช่วงต้นเดือนคุณอาจได้พบกับคนพิเศษ ผ่านการแนะนำของเพื่อนหรือในงานสังคมที่คุณไม่คาดคิดมาก่อน ความน่าสนใจของคุณจะไม่ได้มาจากรูปลักษณ์ภายนอกเพียงอย่างเดียว แต่เป็นความมั่นใจ และพลังงานเชิงบวกที่แผ่ออกมาจากภายในช่วงกลางเดือนถึงปลายเดือน จะมีโอกาสได้พบปะผู้คนใหม่ๆ ผ่านการทำงาน หรือการเรียนมีความเป็นไปได้สูงที่จะพบคนที่มีความสนใจคล้ายคลึงกับคุณ อย่างไรก็ตามดาวเสาร์เตือนให้คุณใช้วิจารณญาณในการเลือกคบหาคนให้ดีไม่ควรรีบร้อนตัดสินใจในเรื่องความรัก ให้เวลากับการทำความรู้จักกันอย่างค่อยเป็นค่อยไปคนที่เข้ามาในช่วงนี้อาจกลายเป็นความสัมพันธ์ที่มั่นคงในอนาคตหากคุณใช้เวลาทำความเข้าใจกันอย่างถ่องแท้ คำแนะนำพิเศษสำหรับชาวกลุ่ม ในเดือนนี้ควรให้ความสำคัญกับการดูแลตัวเองทั้งร่างกายและจิตใจ เพราะจะส่งผลดีต่อเรื่องความรัก โดยตรงการออกกำลังกายการทำสมาธิหรือการหางานอดิเรกที่ช่วยผ่อนคลายจะช่วยเสริมพลังงานด้านบวกให้กับคุณนอกจากนี้การแต่งกายด้วยโทนสีน้ำเงินหรือสีม่วงจะช่วยเสริมเสน่ห์ให้คุณโดดเด่นมากขึ้น ท้ายที่สุดจงเชื่อมั่นในตัวเองและเปิดใจให้กับความรักแต่อย่าลืมรักษาความเป็นตัวของตัวเองไว้เพราะนั่นคือเสน่ห์ที่แท้จริงของชาวราศีกุม
ดูดวงราศีกุมดวงนี้ใหญ่ช้างกินเสือ จะเจริญร่ำรวยเป็นเศรษฐี ดวงนี้จะรวยดวงนี้จะรวย ถูกรางวัลที่พึบพึบพึบชื่อลา ดูดวงราศีกุม ดวงนี้ ใหญ่ช้างกินเสือ จะเจริญร่ำรวยเป็นเศรษฐี ดวงนี้จะรวยดวงนี จะรวยถูกรางวัลที่พึกพึกพึกชิวล้าน ดวงนี้จะรวยดวงนี้จะรวย ถูกรางวัลที่พึกพึกพึกชิวล้าน ดู ถูกรางวัลที่คือพึกชิวล้าน ดูดวงราศีกุมภ์ ดวงนี้ ใหญ่ช้างกินเสือจะเจริญร่ำรวยเป็นเศรษฐี ดวงนี้จะรวยดวงนี้จะรวยถูกรางวัลที่พึกพึกพึกชิวล้าน
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรอรับชมคลิปใหม่ๆนะครับ สวัสดีครับ ชาวราศีกุมภ์